ครับสวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับผมวันนี้เฮามานาประพันธ์นี่แล้วครับ หาแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดครับวันนี้ พอดีได้ไปใส่ตุ้มได้ อ่า กุ้งครับผม ได้กุ้งฝอยมาก้อยครับเมื่อนี้ ครับเบิ่งบรรยากาศแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยครับ อยู่นี่ เบิ่งแน่ พร้อมเลือกได้เลย บรรยากาศดีมากครับมื้อนี้ <coughs> ไปพามาชม เซฟใส่เห็ด ก้อยกุ้งครับผมมื้อนี้ ฮะ ได้กุ้งมา ให้เซฟใส่เห็ดสู่กินครับมื้อนี้ นี่ครับเซฟอีกแล้วมื้อนี้ครับผม เซฟทักทายแฟนคลับนั่น
สวัสดีครับ
อืม ในการครับเซฟใส่นี่ ฝีมือการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินโอ้สุดยอด ในการนะครับ เอาบรรยากาศครับผมเมื่อนี้ เซฟใส่ก่อยแซ่บ ยังมาไทยยามแรงครับเพราะว่าบรรยากาศยังดีครับ หมอพันธุ์กำลัง ปลูกมะม่วงครับตอนนี้
เว้นเสียบบ่อยู่เสียบบ่ว่าง
ใส่ว่าเสบว่างมาท่าน โอ้หลายตัวนี้เสบ กุ้งที่เขาเต้นอยู่ครับ สงสัยกุ้งป่วย <laughs> นี่ยังผักความไม่หลายไหมสิ โอ้ข่อยเอาผักพายมาพร้อมดิผักพายกินกับผักพายหน่อยไหม
เด้ เด้
นี่ในถุงหันนะ ผักพายหน่อย
ความจริง
นั่นเมียบักหลายนึงเมีย นั่นละทึ่งอ่ะนั่นนั่นนั่น ขอมาไหม นี่ครับกุ้งพี่น้อง เมื่อไกลๆครับเอาบรรยากาศครับมันนี่ ตัวเงี้ยไปใส่ เบ็ดกันนะ น่ะยังเต้นอยู่เลยนี่ ตัวนี้ทนกว่าหมูตัวนี้ นี่ครับ ปักพายกับมะเขือนี่ขอมา ใส่เบ็ดครับนี่ในการเลย อันนี้เซฟใส่เอาปลาไหลปั๊บปิ้งครับนี่ ปลาไหลครับปลาไหล มาผมใส่เงี้ยเบ็ดไปก่อนครับนี่เอากุ้งไปใส่ก่อน มาให้ก็ได้ ตัวหนึ่งครับงานนี้ ใส่เงี้ยกุ้ง
มีตัวสิป่ะ
พี่พี่พี่ ครับใส่เงี้ยกุ้งครับ ไป
มีไหม
แล้วแล้วแป๊บนึง
โอ้ผักเลย เยอะมากครับ
ได้แท้แน่นอนครับพี่น้อง เขียงไงครับ มาทาน
เนี่ยกูมาจะเอาไปที่ว่าซั่นจะติดรถไปว่าซั่น เอาไว้นี่ว่าซั่น กูมามีเฮ็ดให้ไหมดอกว่าซั่น
หอมกับ เหี่ยวว่าบัน เหี่ยง
ทำพระ
<laughs> หอมแปะ โอ้ เอาเรามื้อนี้บ่เหลือฝนตกมื้อนี้ เอาสุดฝีมือเลยเสพ สด กับแกมซันเดย์เฮา โอ้หอมก็ได้ หอมกับป่วยวานโควิดบัดนี้ มาครับเสร็จแล้วครับบัดนี้ ลุย ว่า แล้วแล้วประพันธ์ โอ้ของเสียอีกแล้ว อันนี้ผักกระเดาครับ
บ่พอเก่างาเลย
อืม เออ สมพ่อเขาว่าผักกระเดา
เสียบลองเบิ่ง
ให้ใครวะเมื่อเจ็บ
เห็น
อืม อ่ะนี่เจ้า อืม เฮ้ยแก้วเจ้ามีแก้วข่อย
นี่นี่
อืมแหละ อืมแก้วข่อย
โอ้ตำหูนี่มาผักไผ่
ไปปะ เดี๋ยวมือนะเดี๋ยวจัดเลย
โอ้ยก็ตำหูมันเสียบไปนี่
เขาเขากันป่ะ
อืม
เดี๋ยวจะยกคุมแห้งเลย มาแล้วเพื่อน ขอทาดีป่ะ ขอกันครับนี่
เนี่ย
อุ้ยคนแล้วเนาะ เว้ยจนข้างกระแตดังกักหมด อืม กว่า
กว่าทำกว่ากันคัก
อืมครับ
นี่บ่าวพุ่มไม่อยู่
กว่า
อืม เราตัดไม่ใช่แล้วมือนี่
ครับ
ตัดทั้งเตรียมรถต้องเตรียมลงนี่ เผาเลย
เอาว่าตัดนี่เราคือว่าจะลงนี่ค่ะ
มันเตรียมรถข้างลง เขาเรียนลงทีเดียว
เอออืม
เฮ้ยมันยังหอนอยู่นี่
อืมอืม มาฮ้อนฮ้อนฮ้อนนี่เนี่ยมั้ง ครับพี่เทียบ พอดีเขามาขาย เออ ไปอยู่เพื่อนไปเสียอยู่ แต่ว่า
ฮะ
มื่น
เขาไปซื้อยาอยู่
โอ้
เออยาแล้วเบิ่งซื้อไม้หรือเปล่า
อืม
รู้สึก
เนาะ
ลงเลยกินพริกมาพร้อมพอดี
อืมมามาครับพี่น้อง
ฮะ
รอครับ
ก้อยกุ้ง
มาครับมาพันมาละบาทนี่
สวัสดีครับเลยครับครับปลูกม่วงครับที่
เรียบร้อย อืม ครับปลูกม่วง
เสียหยาบม่วงครับ
ลองซิม
สามไปน้ำ
อืมโอ้เบิ่งนะให้
โจะไปน้ำครับผมอ้นจมไปน้ำครับผม
จมไปน้ำ
กินสมสองมือสมมักนาวเค็ดเขียวครับพี่น้องนี่
<laughs> อืม
กิน ใจกินอันนั้นละ <coughs> มัน ซาซิมิหอยซลีป่ะ
อืม มื้อนี้ก็กินอีกมื้อนี้เลย
สมเค็ดเขียวเลย
นี่ครับอันนี้โอ้ขอทายป่ะ
อืม
ปิ้งโอ้โหจี้
อืม
เดี๋ยวมากินกับ อันนี้ผักไผ่ ผักไผ่
อย่างเดียวนะครับเนาะมัน หันว่างใส่ถาดมันบ่ได้แล้วเนี่ยมันเป็นสดว่ะ
แมน
มันจะบ่ได้กินครับผมต้องนอกน้ำหน่อย
อืม
อืม
กรอบไว้
อืม
โอ้กรอบสุก ขอทาย
อืม
ยังไง
นะครับแม่มีกรอกขึ้นคักตัวนี้
แมน แมน
หมกก้อยก็ได้
อืม
ทำบ่เบิด
เอาไหม
ขัวก้อยก็ได้ หอม
อืม ว่าสะเดา
อืม
โอ้รายการเนี่ย
หน่อยว่าจะกินรู้
อืม
มันแซ่บครับผม โอ้ เรียกเขาซ้ำไว้มือยุ่นแล้วเนี่ย
เป็นไง
ไปเภสัชแล้ว <laughs> ลาดยามแล้วครับ ผมมาให้ทีมงานอยู่ดอกผู้ละแผง จำกัดศัตรูพืชในท้องครับผม
เฮ้ยครับ
อืม อืม ดีว่ะ เฮ็ดเขียว
อืม
อืม
ราคาไหนเนาะ อ่ามาเลย
เอาเขาจะกดอย่างละคะ
มาเลย
ไม่กูกิน
ก้อยกุ้งแล้วพอแต่อยู่นี่
อืม
เขาขายโทรศัพท์ตัวตัว
จังหวัด
สองพันสี่
ขายรถไม่ไปนั่นแต่
โอ้
ทำไมสิมาเอาอีกยูเครื่องของเขาน่ะ
ขายดี
ที่บ้านไหน
บ้านนี่อย่างวะ
ขายดี
ที่น้ำแม่บ้านยัง
ราคาดี
นนทัน
โมเมน นายโยบ่ฮะ
น้องแซง
แสงครับย่อโคกอยู่
โคกโย
อืม
เออเพิ่นว่าอีกสองมือเงินมันอ่อยเพิ่นสิมาเอาอีกว่าซั่นเสียดายว่าซั่นแล้ววะ
อืม ของเจ้าของร้านใส่ครับเนาะ
เออเอามาโทรศัพท์เขาเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่เธออยากได้เครื่องขาวเธออยากได้เครื่องดำ
อืมเอาแค่นี้ละถ่ายคลิปอยู่เขาก็แต่อยู่
เออเออ
โอ้ เครื่องเขาใส่ขายแล้วเว้ย
ขายตัว
ได้เครื่องใหม่ครับพี่น้องได้ขายเครื่องเก่าออก
อืม
ในการอยู่
มัน เกี่ยวกับโทรศัพท์ก็ยังสั่นแล้ว รอฝนนะครับช่วงนี้นานมาแต่ฝนก็เลย โอ้ ยังก็ถิ่มช่วงเป็นเดือนได้ครับ
อืมกินฮอดอยู่เด้เดี๋ยวมันบ่
อืม
มันว่ากินฮอดเลยบ่
คิดฮอดซุมื้อรวดเด้ ฝนเอ้ยฝนเนี่ย
เออ บางเว้นนี่ว่าสิมาแล้วมืดแล้วเขาเห็นมืดแล้วบางเว้นนี่อืม
โอ้ย มืดคืออยู่ครับ
อืม อาจจะเป็นประตูซ้ำพี่น้องเอ้ย ย้อยมันซ่อง โดนอยู่
อืม
มันเป็นทิศอยู่ห
โอ้ยเขาว่า กมูโตะว่ามืออื่นมาครับ
อืม
วันพฤหัสมาครับ
อืม
อืมรอเบิ่งครับผมเกษตรกรเกษตรชาวนา
อืม
หาอยู่ หาเสาเมาคำคือเก่าล่ะครับ
อืม ตัวเทปมามา
โอ้เหลือให้ไหลได้ครับ อันนี้ก้อยกุ้ง
มัน
แม่นบ่เบิดอัน
หาที่บาทกับมูกันด้วย
ห่อเส้นใบตองนะครับเพื่อน
ใบบัวตัวนี้
ห่อหมกเนาะอืม
ใบบัวตัวนี้มกรถ
อันอยากเปื่อยอยู่เคยหมกนั่นเท่นึง
เนี่ย
อืม
มันตั้งแต่มันโค้งมัน
เปลี่ยนแท้
ตั้งแต่ด้วย
อยู่ใส่
มันโกน
อืมกินมาเขาเจ้าไหม
แม่ แม่
ไปอยู่บอกว่า
เดี๋ยวมันก่อน
ไม่ขี่กัน
อยู่ใช่เป็นคนอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวหัวไปบอกมาครับ
ฮะ
บ่ได้หัวหมอมานำ เฮียนหัวสนศาสตร์
นั่งเลย
มาสองเลยล่ะ
โอ้เตรียมข้าวมาให้ผมตอนนี้มาสอบผมว่า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังว่ากัน ข่อยก็เริ่มขี้ข้านนี่ข่อยก็เลย กินอิ่มมา
เดี๋ยวโทรถามมันเพิ่นไปไต่ใส่นะ เพิ่นได้มาขายเพิ่นเนี่ย
แย่บ่
บ่ไอ้ อุด
อืม
อยู่กับตัว
อุ้ย
มาขายมันร้อยห้าสิบบาท
โลจะบาท โลจะบาท
โอ้หลายอยู่เด้ว่าร้อยห้าสิบบาท
โลสี่ร้อย
หึ
โลสี่ร้อย
ร้อยสี่ร้อยนะ
ร้อยห้าสิบบาทเด้เพิ่มถุงยางอยู่ด้วยล่ะ
ปาด
มันเบาเนาะ
แมนโยมบอกอี นี่ตัวใครวะ
มันปีกบ่ได้เด้
แม่นบ่
ส่วนมากไม่ปีก
บ่ทันใครดิ
โอ้อะไร
โอ้อัน
เจ้าท่ากินตัวไข่นี่ เหมือนไม่ใช่แหมเขา
หืม
ว่าเบิดน้ำมัน
บ่
กับอันคนใจร้ายเนี่ย แล้วมันขึ้นมาเบิ่งเนี่ยไฟคน ก็สะพานโอ้ย
นั่นนะ เฮ็ดเขียวแห้ง
อืม อืมเอายอดมันนี่เอา
กินแต่นั่น กิน นั่นกินน้ำสองสามมื้อ
อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ในการนี้ครับคือว่า เขียวหน่อย
โอ้
โอ้ปลาไหลปิ้งจะเฝ้าปิดเด้น
อืมน้องพ่อปิด
รอปลาไหลอยู่
มาครับปลาไหลสุกแล้วครับบัดนี้โซ่ปลาไหลเพิ่นเบิ่งในเซฟ โหนะปลาไหล
ครับสุดยอดเลยแหละครับ
อ่า โอ้ บ่าวพันมักเด้ปลาไหล
ปลากระเมียนปลาไหลแล้วแสบกว่ามู
แม่นบ่
ปลากระเมียนปลาไหล เพื่อปลากระเมียนปลาไหล
อืมประเภทปลาปลาไหลมาท่านบ่าวพันมา
นี่สุดยอดปลา นี่แหละ
คนคนว่าไปกินหางมันมาท่านครับ ย่านเรียงก็เทปเลือดดังออกก็ว่าเออเบิ้งเซฟที่กินให้เบิ้ง
แมน
อืม <laughs> โอ้ออกไปเซฟ
หมดละ
ว่ะ
มันมีแต่ขี้เถ้า
อืม นี่ ผู้ใดที่ว่าเนาะเซฟ
มันเสียบแล้ว
อืมใส่เกลือซื้อได้สิ
น้อยแต่แบบนี้
อืม อืม
กิน
โอ้สุดยอดของเขา
ย่างปลาไหลก่อนครับ
อืม อืม
โอ้ยกับเบิดเท่านั้นแหละครับปลาไหลก็เลย
อืม สุดยอด
โอ้ร้อนร้อนเลยเต้น
อืม
อืม อดเอาด้วยครับมันห่อนอยู่เลย
อืม
อืมแน่นดีครับผม
สุดยอด
หอมหอม
เนาะ
อืม
ตู้บักหอยข้าหนองใส่
ไปไหนก็
ตู้บักหอยข้าหนอง
อืม ไปเลย
ไม่ปั้นหินเนาะ เนี่ยก็ไปหาบักหอยกันอยู่น้องอยู่น้องนั่นแหละบักหอยกัน
ว่า
ทุกเลยสี่หน่วย
อืม
โอ้หากิน หอยกับหอยน้อง ปลาไหลยูนนะที่
อืม
ตัวนี้คำเลยเนาะ
อืม
เข้ามาใส่
ใส่หลัง
หลังนี้มีว่าบังเฮียเวิร์ดพูดหลักเอา เรื่องเดียว
โอ้ไข่ตัวนี้
อืมโอ้ปลา
ปลาไหลไข่
แม่น
อืม หลายไข่แล้วพี่น้อง อืม หมดวาสนาได้กินปลาไหลไข่ อืม อืมเนื้อมงน้องแม่
ไม่ใช่ตัวเจ้าต้มซั่วไป
แม่น
โอ้แม่นดิ
ในการสมตัว
แล้วผักแพรวหอมผักแพรว
เฮ้ย เอาท่า
สุดยอดครับ หลามได้หลายตัวครับ
อืม
ว่าผมว่าย่างนะครับได้ย่างก็มู
สุดยอด
ย่างกินซื่อๆนี่ครับผม
ใส่เกลือซื้อเนาะเสร็จใส่เกลือซื้อ
มันหอมอยู่แล้วสุดยอดครับ
เอาครับพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผมกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผมอยู่ทุ่งให้ทุ่งนาบ่าวพันธุ์ที่เราแหละครับ
ครับ
บ่ได้ไปไสครับ <coughs> สิอยู่นี่เป็นปีพอละ
อยู่นี่ละ อืม
<laughs> จนจนมาวันนี้จะเฮ็ดยังเป็นอันไม่ไม่ไปเรื่อยแหละครับอยู่นี่
ครับติดตามไปเรื่อยครับผมมัน
มันต้อง แมนครับเป็น
ติดตามชีวิต วิถี
อ่า
บ้านๆคือเก่าแหละครับอยู่ร่วมกัน
เป็นซีรีส์ไปครับเป็นซีรีส์ไปครับพี่น้องเอ้ยทั้งอันของบ่าวพันธุ์พร้อมน้องกับลงไปแล้วมื้อนี้บ่าวพันธุ์กับสิลง ของบ่าวพันธุ์กับมีกันแล้วรอติดตามครับของของบ่าวพันธุ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผม
นี่แหละครับแนวกินเละ
อืม
กินกิน